สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬ ประชุมผู้จัดการทีมฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี SDN FUTSAL NO-L CUP 2026 ครั้งที่ 8 ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัดบึงกาฬ เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2569 นายณรงค์ศักดิ์ คุรุพันธ์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในการประชุมผู้จัดทีมพร้อมจับสลากประกบคู่การแข่งขัน โดยมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้จำนวน 12 ทีมจากสถานบันการศึกษาที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ในโรงเรียนรวมทั้งผู้นำท้องที่ ท้องถิ่น ทั้งนี้ภายใต้นโยบายของจังหวัดบึงกาฬ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและรองผู้ว่าราชการจังหวัดสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬจึงบูรณาการกิจกรรมร่วมกันกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบึงกาฬในกิจกรรมโครงการ1อำเภอ1ลานสร้างสรรค์หนึ่งในนั้นคือลานกีฬา ซึ่งในครั้งนี้เป็นการจัดการแข่งขันฟุตซอลที่สนามฟุตซอลโรงเรียนปากคาดพิทยาคม จังหวัดบึงกาฬ
ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในฟุตซอล SDN NOL 2026 ที่จะเกิดขึ้นภายใต้ความร่วมมือ ของ หน่วยงานส่วนราชการในจังหวัดบึงกาฬโครงการ1อำเภอ1ลานสร้างสรรค์โดยจังหวัดบึงกาฬโดยมีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบึงกาฬ เป็น ขับเคลื่อนในเรื่องของกิจกรรม1อำเภอ1ลานสร้างสรรค์ซึ่งใน1ลานนั้นที่สำคัญก็คือ1ลานกีฬาซึ่งชาวบึงกาฬผู้บริหารคณะครูอาจารย์ให้ความสำคัญ โดยได้รับความร่วมมือจากสมาคมองค์กรลดเหล้า บุหรี่ได้ให้การสนับสนุนในจัดกิจกรรมครั้งนี้จึงบรรจุกิจกรรมฟุตซอลโนแอล SDN 2026 เป็นหนึ่ง ลานสร้างสรรค์ ที่จะสร้างสรรค์ในเกมกีฬาที่อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬซึ่งได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูอาจารย์ผู้ควบคุมผู้นำท้องถิ่นส่งทีมมาเข้าร่วมการแข่งขันซึ่งจะเริ่มกันในวันที่ 10-11 นี้ ก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าจังหวัดบึงกาฬเราเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมในด้านที่ผลักดันภายใต้โครงการ ส่งเสริมพัฒนาการกีฬาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งในวันนี้จะร่วมกันในการที่จะรณรงค์ในการสำรวจสนามลานกีฬาที่มีในพื้นที่สถานศึกษาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการลงทะเบียนอยู่เพื่อปรากฏในสารานุกรมไทยร่วมกันในวันนี้ได้มีการประชุมและในวันที่ 10 จะร่วมกันในการร่วมประกอบพิธีเปิดการแข่งขันฟุตซอล SDN 2026 ซึ่งอยู่ใน ห้วงของเวลาจัดกิจกรรม1อำเภอ1ลานสร้างสรรค์ถือว่าภายใต้การบูรณาการในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและแนวนโยบายของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามอบนโยบายให้สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬได้บูรณาการความร่วมมือกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดบึงกาฬ ทั้งเขตประถมและมัธยมเราจะระดมความร่วมมือทรัพยากรรมบุคคลไปจัดกิจกรรมในวันที่ 10 ถึง 11 นี้นอกเหนือจากนั้นวันที่ 9 มกราคมจะมีการเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้กับยุวชนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬได้มาเรียนรู้ทักษะกีฬาฟุตซอลกีฬาฟุตบอล ในพิธีเปิดของการจัดกิจกรรมวันที่ 9 มกราคมก็นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนชาวบึงกาฬและผู้บริหารสถานศึกษาได้รับทราบในผลของการเตรียมการที่เราจะจัดกิจกรรมวันนี้ก็ขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ